สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรา มา ชมสภาพเส้นทางหลวงหมายเลข สองสามนะครับจากยโสธรไปที่ อุบลราชธานีนะครับ แต่วันนี้เราจะ เสนอให้ท่านผู้ชมได้ ทราบว่าสภาพเส้นทางเส้นนี้ เอ่อมีสภาพเส้นทางเป็นยังไงนะครับ แต่ก็จะไม่ถึง อุบลราชธานีนะครับ ก็ไปถึง อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ เออสภาพเส้นทาง จะเป็นยังไงก็ แฟนคลับหรือท่านผู้ชมที่ไม่เคยมา ได้ดูได้เห็นนะครับ ขณะนี้เรากำลังออกจากตัว จังหวัดยโสธรนะครับมุ่งหน้าไปที่ จังหวัดอุบลราชธานี ตามทางหลวงหมายเลข สองสามนะครับ คือถนนแจ้งสนิท สภาพทางเส้นนี้เป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ ช่วงนี้ก็จะผ่านบ้านตาดทอง ครับ คือจุดนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวเราได้แวะชม คือพระธาตุของข้าวน้อยนะครับ สภาพเส้นทางที่เราเห็นก็เป็นสภาพเส้นทางที่เป็นสี่เลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่แอดมินเคย เสนอลงไป คลิปก่อนนี้นะครับก็คือ ตั้งแต่จังหวัดสารคาม ตั้งแต่จังหวัดมหาสารคามไปที่บ้านไผ่นะครับ วันนี้เราก็ย้อน ถ่ายย้อนมาจากยโสธรไปที่อุบลราชธานีนะครับ สภาพเส้นทาง สี่เลนเหมือนกันไหม ติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับ ท่านที่ ไม่เคยมาเส้นทางเส้นนี้นะครับ สภาพการใช้รถใช้ถนน เมื่อก่อนนี้นะครับ ตั้งแต่สภาพเส้นทางยังเป็นสองเลนอยู่ ก็ถือว่า มีปัญหา นะครับก็เหมือนทุกเส้นทาง เพราะว่า คือการคมนาคม ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่า เส้นทาง เพราะว่าเส้นทางไม่เพียงพอ ครับกับการใช้รถใช้ถนนของประชาชนนะครับ ตามที่ เราเราท่านท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามาขยายเป็นทางสี่เลนเนี่ยรู้สึกว่า สะดวกสบายใช่ไหมครับ โล่งเราเรียกว่าโล่งอก เออเราไม่ต้องไปไล่ก้นกัน ลุ้นเรื่องขับเรื่องแซงนะครับ ระยะทางจากยโสธรไปที่อุบลราชธานีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรกว่าๆนะครับ เส้นทางเส้นนี้ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับเกี่ยวกับการ การขนส่งการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าชาวยโสธร ก็จะใช้ เส้นทางนี้ ในการไปขึ้นเครื่อง ที่สนาม ชาวยโสธรนะครับก็จะใช้เส้นทางเส้นนี้ ในการเดินทางไปขึ้นเครื่องบินที่จังหวัด อุบลนะครับ เพราะว่าจะมีอยู่สองเส้นทางนะครับคือ ที่ร้อยเอ็ด แต่ส่วนใหญ่แล้ว เครื่องที่ลงสนามบินร้อยเอ็ดนะจะมีจำนวนเที่ยวบิน น้อยกว่าที่อุบลราชธานีนะครับ แต่ก็เป็นทางเลือก เออแล้วแต่ ท่านผู้ชม หรือประชาชนชอบ ไปทางไหนนะครับ ถ้าสภาพจราจร เป็นสี่เลนขนาดนี้ก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะไม่ทันเครื่องนะครับ สะดวกสบาย เส้นทางเส้นนี้นะครับถนนแจ้งสนิท คือหมาย คือทางหลวงหมายเลข สองสามนะครับ ที่แอดมินเคย นำเสนอท่านผู้ชมอยู่แล้วคือจุดรูป คือจุดเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานี ก็ผ่านมาที่ยโสธร ไปร้อยเอ็ด ไปจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับไปบรรจบกับ ทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพนะครับ เราเสนอให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ ให้ทราบเส้นทางยโสธรอุบลนะครับ มุ่งหน้าไปที่อุบลแต่ ขณะเราถ่ายทำเราจะไม่ไปถึงที่อุบลนะครับ เราจะมาถึงแค่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว มาถึงที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เหลือระยะทางอยู่ประมาณ เจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับถึงจะถึงตัวจังหวัดอุบลราชธานีเอาไว้ ครั้งต่อไปนะครับ แอดมินจะพาท่านผู้ชมแฟนคลับ ไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่โดยสภาพทั่วไปที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็น ขณะนี้ สภาพเส้นทางขณะนี้ก็เป็นสี่เลนโดยตลอดนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับเส้นทางเส้นนี้ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ การแนะนำเส้นทางหลวงหมายเลขสองสามถนนแจ้งสนิท นะครับ เราติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่า คงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับ